ป่ายามผู้เดียวบ่ไหวสาวน้ำข้าจับของ <laughs> อี เอ้าปลาข้อสิโลด นะมันสิโลด มันสิโลดบึ้มบึ้มไปแล้วมั้งกระตาให้ปลาก่อน อ้าเตอนะ อู้คักขนาดสุด สบายดีสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุฟูสุขคนเด้อแต่เลือพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้องพ่อพอก้าวสาวหนามพี่น้องพายุเข้าพี่น้องพายุเข้าเมื่อคืนนี้นะ ฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้น้ำน่ะลายมาลายมาแห้งพี่น้องสาวหนามก็เลยถือโอกาส มาหน้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ มายามปูยามป่านี่แหละมาอยู่ตามพิถีชีวิต ตามทองไห้ทองหน้าพี่น้องนี่นะกระตา มาเอาขาวหมอกับป้าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็เลยสิไปยามตอนยามตรง ว่าสิมีป่าบ่หรือว่าบ่มีบ่ก็รอลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเดี๋ยวสาน้ำสิไปยามกับป่าพี่น้อง ว่าสิมีป่าให้เฮาได้ตื่นเต้นบ่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปเนาะพี่น้องนี่ ฝนก็ยังเยี่ยมๆยับๆอยู่เด้อพี่น้อง สาน้ำเปียกเบิดแล้วเปลี่ยนเครื่องใหม่ก็สิเปียกอีกแล้วนี่พี่น้อง ไปพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปรับชมกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปเลย โอเคพี่น้อง
พอแล้ว
ตอนนี้เฮาก็กำลังจะ ไปยามตอนหั้นนะพี่น้องน้ำก็ถือว่าหลายเติบ อาจสิสั่นแน่ก็ต้องขอโทษขออภัยเพราะว่าเฮาบ่ได้มีไม้กันสั่นพี่น้องมึงในน้ำบ่เตอ พายุเข้างวดนี่ก็ถือว่าหนักหน่วง เฮามาลุ้นน้ำกันว่าสิมีปลาบ่หรือบ่พี่น้อง อู้สนามเองก็ตื่นเต้นอยู่ได้นี่พี่น้องเอ้ย ว่าสิมีจักโตอยู่บ่ปลานี่
ป้ากระปุงลายโตให้
นี่พี่น้อง ตอนลีฮะ คือมือแต่กล่องซาหนานั่นเป็นหยังน้อ นี่พี่น้อง ป้าเตอหนามักหลายๆเดี๋ยวเฮาเบิ่งขั้นตอนป่าเพิ่นยามกันว่าสิมีบ่หรือบ่มึงได้พี่น้องป่าในนาตอนน่ะป้าเตอ นี่ วิธียามแย้งยามตรงพี่น้องเอ้ย มึงได้งัวลูกน่ะติ้วตาวติ้วเจ้าอยู่ ป้าเตอพี่น้อง นี่นี่นี่วิธี
โอ้ย พยายามได้อยู่นะหู
มีบ่น้อเดี๋ยวเฮามาเบิ่งพี่น้อง โหลดตึมตั้มตึมตั้มอยู่บ้านนี่ป้าเตอพุ่น
มันอยู่หันกระโปงแล้ว
น่ะน่ะน่ะพี่น้อง
ลง
ป้าเตอพี่น้อง
จับไปเลยเฮ้ยผ่านแล้วนะ
เออปลาซิวกำลังลงป้าเตอ สะอ่อนได้บาทนี่ ผ่านถ่ายคลิปป้าตัวพี่น้องปลาคอปลาดุกป้าตัว โอ้โอ้โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องยามตรงยามตอด มีงามกับปอกับปูมีทั้งปลาสอกปลาซิว สาน้ำค่าถ่ายคลิปบริจับน้ำป่าเห็นอะไรนอบริมีขาตั้งกล่องเลย อยากให้พี่น้องได้เห็นสอดสอดเด็ดน่ะ ป้าตัวพี่น้องเอ้ย เออตัวพี่น้อง นี่แหละวิถีชีวิตพี่น้องยามตอนอ้าวปลาคอตัวมักใหญ่เห็นนะปะ อู้ นาปลาซิวกำลังลงตีเตาตีเตาอยู่ สาน้ำหนาพี่น้อง อู้ ปลาลงตอนพี่น้องเอ้ย ปลาซิวปลาเข็งปลาคอปลาดุกพี่น้อง งามกับปูก็มีนี่ พอฝนมาแห้งเมื่อคืนนี่พี่น้องเฮ็ดให้ป่า ปลาลงตอน ปลาเตอพี่น้องเอ้ยสะอ่อนเด้ ถ้าผู้ไรอยากก็มาเด้อพี่น้องมาอยู่หน้าพี่เด้อ ป่ายามบ่ไหวแล้ว ป่ายามผู้เดียวบ่ไหวสาวน้ำข้าจับของ <laughs> อี เอ้าปลาคอสิโลด นะมันสิโลด มันสิโลดบึ้มบึ้มไปแล้วมั้งกระตาให้ปลาก่อน อ้าเตอนะ อู้ขาดขนาดสุดละ ขนาดกำลังลงใหม่หมักหลายๆโอ้คือแยงขาดแท้นะฮะนะ
เย่ขาดแล้วเฮ้ย
ฮะนะคู่จงปงอยู่ คู่หมักใหญ่ๆหนึ่ง
ขาดแล้ว
อ่าตั้งงานกับปูใหญ่แห้งอันนี้ฮะนะ
เอานะเฮ้ย
ไม่หู้ขาดนะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิต วิธียามปูยามป่า เมืองในนี่นะเป็นจีๆอยู่อู้สะอ่อนเด้ สาน้ำตื่นเต้นพี่น้องเอ้ยเพราะว่า บ่ได้เห็นแบบนี้เฮิงเติบเพราะว่าช่วงก่อนน่ะมันฝนตกแล้วตอนเฮาปิวไปเบิด อู้มีตั้งปลาคอปลาดุก ปลาซิว อู้ นี่พี่น้องน้ำกำลังมาแห้ง น้ำกำลังมาแล้วฝนมันย่อยแล้วปลาซิวกำลังลงนะพี่น้อง โตนตุ่มต่อมตุ่มตามลงอยู่
ถึงกันได้เลยกันกระโดดเลยดิ
อือหือยามจนอยากเต็มกระตาวะนะ เอาเมื่อเหลืองเฮ็ดปลาแหลกพี่น้องปลาซิวนะปลาคอปลาเค็งเฮากา เอาเมื่อค้างไว้ แบบว่าคันใดล้าแหน่เฮาก็ปั่นพี่ปั่นน้องกินน้ำเฮาบ่ได้ซื้อได้ขายดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแบ่งกันกินนะปลาซิวอยู่ในแจนี่ก็มักหลาย นะ อู้พี่น้องเอ้ยนะ อาจสิมืดมัวก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อนะ เพราะว่า อ้าตัวมันขาดแห้งเด้หนนะ มัดไว้
แล้วจังหวะเพลงนี้
ปลาซิวกำลังลง ปลาซิวกำลังไหลลงพี่น้องเพราะมันล่มพร้อมด้วยค่ะนะ เห็นมาไตโต๊กในครัวนี่ก็บ่ง่ายเนาะ อู้หุ่นอุ้ยสวยอยู่ อ่าแต่งามงามแถปลาซิวนะ งามเด้
จำเอียงคือยังนะ
เออเงียงขึ้นมาทางนี้
เดี๋ยวก็ได้
อ้าแต่คักเลยเนาะพี่น้องเอ้ยพูด พี่ลึกปลาซิว
ตาโลดบัด
โอ้ยไหลไปทางขานะก็บ่ง่ายเนาะ นี่พี่น้องปลาเตอปลาซิวอุ้ยสวยอยู่ มีแต่งามๆงามๆเลยดิงดองดิงดองอยู่ น่าลงไปมักหลายอีกแล้ว เออปลาซิวกำลังลงนะ
ลงแล้วมันจะพาแจ้งนะเฮ้ย
เออปีเปล่าปีเปล่าลง
แม่พูด นะ
ฮะ
จะไปเปิ้งแน่ว่างแน่กระเป๋านะ แม่มันไหลลงมานะกระซิบนะ
เออขนาด
อ๋อผู้ว่างเงินน้ำได้ไหลนะ
เออ โอ้เป็นแผ่นออกมา โอ้แต่บานะเป็นแผ่นอยู่ โอ้พี่น้องอ้าแต่ปลาซิวนะ พี่เลือกแม่นี่นะนะ ปลา เตอพี่ในนาโตพี่ นี่พี่น้อง สาวหนาตื่นเต้นเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า มันหลายแห้งขนาดพี่น้องฮะ ซ้ำสิเอา มึงเนี่ยม้าหน่อยมาเฝ้านะ อ้าเตินไหลออกท้องผู้ขี่น้ำของมันขาดเลยพวก ตื่นเต้นขนาดเลยเนาะพี่น้อง ป้าเตินขนาดเป็นแผ่นอยู่ หลายหลายแท้ สาน้ำกับคน สะอ่อนหนะพี่น้อง ถ้าว่าเบา อีสังหมากไปพิษไปก็ต้องขอโทษขออภัยน้ำลายเด้อพี่น้องเด้อ
อันนั้นเฮ้ย
มัดจุกไว้บ่ได้บ่ปะ
ได้ละ
มัดไว้นะ สิได้แล้วมันไหลไปเบิดน่ะ ลงลงแท้
อันนั้นเฮ้ย มาอันนั้นเลย เอาอันนั้นมาเลย นะ
ปลาซิวกำลังลงเนาะพี่น้องเนาะมันเต้นดิ้วดาวดิ้วดาวอยู่ เพราะว่าทั้งฟ้ามันแจ้งเลยพี่น้องฮะ ไม่ว่ามันขึมทั้งฟ้ามันแจ้งมันขึมมาแล้ว ฝนมาแล้วมันก็ละตกลงมาฮะ นี่จะเป็นตามนาตอนของเขาพี่น้องเขาในนาก็เลื่องบ่ได้ฮะ แต่น่ะก็พอเกี่ยวได้นี่พี่น้องเอ้ย ว่าเตอก็ถือว่าสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือวิถีชีวิตเนาะพี่น้อง อันนี้จ้ะมันกำลังลงฮะนะ นี่คือวิถีชีวิตแล้วพี่น้องเด้อนี่ แบบว่าสุกไร้เราจะเท่าที่บ้านเรา นะพี่น้องเนาะสานาเองก็ อยากให้พี่ให้น้องเห็นน้ำกันนะพี่น้องว่า ป่าเฮาหลายสำใด ตอนนี้เฮาก็กำลังมัดปากว่านี่พี่น้อง เต้นดิ้วดาวดิ้วดาวอยู่
ยามเทื่อหนึ่งบ่ได้เลย
ป้าตัวยามเธอหนึ่งเด้อนี่เด้อป้า เด้อพี่น้อง จนเต็มกระตาเลย สะอ่อนก็สะอ่อนแต่แท้อู้ตัวพี่น้องเอ้ย ปลาซิวอุ้ยสวยอยู่ ถือก็ผู้มักกินอยู่แต่สำหรับสาวหนามเฮ็ดปลาแดก โอ้พี่น้องผู้ที่เต็มตาเกือบเต็มตา
น้ำมันน้ำค่ะ
มานมานมานพี่น้อง ฝนมาอีกแล้วพี่น้องตอนนี้ตอนเฮาก็ถือว่า สู่ชีวิตแห้งตอนเฮาขาดตอนนี้นะ เฮาต้องทำการมัดไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สะออนตะปลาซิวมันกำลังไหลดิวลาวดิวลาวลงพี่น้อง น่ะกำลังไหลลงมาตามนาตอนเฮานี่ละ ยามเอามื้อนี้นี่ย่างบ่ไหลก็สิได้อยู่วัง ตาหนึ่งตาปลายอ้าเตอหั่นน่ะ อือหือ
เติมกลางให้ดู
อู้พี่น้องหั่นน่ะยามขึ้นไปมึงหนึ่งได้นี่ เต็มตอนอีกแล้วหั่นน่ะ เบิ่งแน่หั่นน่ะมันเต้นดิวลาวดิวลาวดิวลาวลงมาทางหน้าตอนหั่นน่ะ เออ ฝนก็มาเบิ่งแน่หั่นน่ะ เดี๋ยวป่าสิยกขึ้นอีกบาทหนึ่งนี่ถ้าเบิ่งอีกพี่น้อง
นี่เอาอีกแล้วบ่ดิพอกันนะมันเต้นนี่นี่ไปตัดแต่ของเลยบ่
เอาอีกบาทหนึ่งก่อน ให้ปลาย่อขึ้นอีกบาทหนึ่งก่อน
ตัดแต่ของเอาเนาะ
อ้าเตะ สะอ่อนเด้เนาะ หั่นน่ะ มันกำลังลงเลย
เอาเด้อไปแล้วก็มา มาควายมันมาดังไฟ เอาเอาไฟ
อืม พิลึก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  พิลึกยามตอนไหม พิลึกอืมปลาซิวมันได้พิลึกแนวอื่นนะ
เดี๋ยวมาทางนี้ด้วยครับ
เนี่ย
กล่องกะสิสั่นบับบับแบบแบบในเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยน้ำลายเพราะว่ามือกล่องก็ตื่นเต้นน้ำปลาเลยเด้อแกงกล่องไปแกงกล่องมาอยู่
ขอไปหาข่าวว่าไง
อืม
พอแล้ว ว่าข่าว
เอาไปเฮ็ดปลาแหลก
ไม่ก็
ปลาซิว อืมพวกนั้นพี่น้อง ยามขึ้นมาอีกรอบสอง อือฮึ ว้า เตอพี่น้องเอ้ยปลาซิว สนัดสนีเลย ผู้ดีจนเต็มกระตาเลยแล้วงวดเนี่ย ใช้คองพร้อมพี่น้องมันเต็มกระตาละฮะ ฝนเหมือนมาอีกแล้ว ปลาซิวกำลังลงเฮ้ย มึงในในนาตอนนะเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่ นี่ฮะจะใส่ของมาเนี่ยเพราะว่ามันมันกระตามันฟงออกมันเต็มเลย อืมปลาปกปลาขาวนะพี่น้อง ปลาซิวอวยสวยอยู่ ทำสิเอา ฮะ อือหือ
อยากเราไม่ได้มาได้ก็ได้
คักคักเนาะ พอปลาซิว ฝนมันตกเลยพี่น้องเลยพายุเข้า พายุเข้าแล้ว ผู้ที่เต็มคลองพี่น้องงวดสองนะ เต็มคลองอาญะบาดนี้เมื่อก่อนเสียมันพอก่อน มาเดี๋ยวจะมายามใหม่พี่น้อง ปลาคอเสาะคือริวลาวริวลาวอยู่บ่ได้แม่นเนาะ หอนเวลาลงละเฮ้ย โอ้พี่น้อง สุดยอดอะดี เลยซอง กับตาให้พี่น้อง อ่าแต่สุดยอดอีหลีแบบนี้ ก็โอเคแล้วพี่น้องจังไหนก็อย่าลืมให้กำลังใจในเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามมานะพี่น้อง เอ้า ป่าใหญ่